Come on. 烟雨花香，那花灯刚出香，谁站在牡丹亭中央？琴声悠扬，透过了石板墙，为谁弹奏一曲忧伤？念念不忘你羞涩的模样，那纯白无瑕的善良。湖水荡漾，浸透谁的心房，只想要为你戴红妆。
ณ คฤหาสน์แห่งหนึ่ง
นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่
หยุดก่อนไม่ใช่เพลงนี้
มิสทีนมาแล้วค่ะ
ลูกเอ้ยลูกอ้ายไปดูสิใครมาน่ะ
ก็ได้ค่ะคุณหญิงแม่ สวัสดีค่ะคุณหญิง สนใจครีมบำรุงผิวหน้าไหมคะ ว่ายผิดคนละอย่างฉันเอื้อยฉันอ้ายไม่ใช่คุณหญิง เธอรอตรงนี้
ฉันคุณหญิงหอมโหรีเจ้าของบ้านทรายทองแห่งนี้และที่สำคัญพวกฉันไม่ซื้อครีมถูกๆของเราหรอกจ้ะ
ใช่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 เพราะว่าพวกเราสวยอยู่แล้ว ความจริงแล้วดิฉันไม่ใช่คนขายครีม แต่ดิฉันคือ พจมานเรล่ามาทวงสิทธิ์เจ้าของบ้านทรายทองหลังนี้
ฮะอะไรนะไหนละหลักฐานของหล่อนอย่าโมเมนะไม่งั้นหล่อนเจอนี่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 
นี่ไง พินัยกรรมจากท่านเจ้าคุณทวด
เอาล่ะเมื่อหลักฐานหนักแน่นขนาดนี้ฉันจะให้หล่อนอาศัยอยู่ที่นี่ก็ได้ แต่ในฐานะคนไทยนะ
ประกาศจากสำนักพระราชวังแบซาย บัดนี้เจ้าชายโบเบย่างเข้าสู่วัยแตกเนื้อหนุ่มกำลังคัน อยากมีคู่ครอง พระราชาจึงขอเชิญชวนหญิงสาวโสดทุกคน ไปร่วมงานปาร์ตี้เลือกคู่ featuring ตอนนี้ด่วน
อุ๊ยอุ๊ยดีใจจังเลยพวกเราจะมีผัวแล้วกรี๊ดกรี๊ด เอ๊ะฉันก็โสดงั้นฉันไปด้วยดีกว่า
คุณหญิงเจ้าค่ะขออีฉันตามไปด้วยนะเจ้าค่ะ
ช้าก่อนหล่อนยังไปไม่ได้หล่อนต้องทำความสะอาดบ้านนี้ทั้งหลังให้เอี่ยมสะอาดตั้งแต่พื้นห้องไปยันหลังคาบ้านถ้าไม่เสร็จหล่อนก็ห้ามไป เชื่อ ไม่ต้องห่วงพจมานเดล่าเดี๋ยวนางฟ้าคนสวยคนนี้จะช่วยให้เธอสมหวังเองนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะคุณนางฟ้านอกจากจะสวยแล้วยังใจดีอีกด้วยดิฉันขอตัวไปงานเลี้ยงก่อนนะคะเดี๋ยวไม่ทัน
ณ งานเต้นรำแห่งหนึ่ง
เจ้าชายโบเบเสด็จแล้ว
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแก้ก่อนทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอออยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้ย
นี่หล่อน ฉันเห็นเธอเต้นกับเจ้าชายตั้งนานท่าทางคงจะเหนื่อยคุณหญิงแม่ก็เลยให้พวกฉันเนี่ยเอาผลไม้ผสมยาพิษเอ้ยผสมพริกเกลือมาให้กินซะสิเนี่ยน่าอร่อยเชียวแหละ ก็ได้ขอบใจกำลังหิวพอดีเลย
เธอนับขาบด้วย
อุ๊ยมีคนเป็นลม ทหารโทร1669ด้วยมีคนหมดสติ1และ2และ3และ4 1และ2และ3และ4เอ๊ะทำไมยังไม่ฟื้นอีกนะ
จูบเลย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 
รบกวนขยับรถด้วยค่ะ
Yes!